ไฮ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาพบกับรถบด CatNap นะครับทุกคน และนี่คือแก๊งของ Poppy Playtime นะครับ ผมก็จะเอารถบดนี่ไปบดพวกมันเลย มาดูกันนะครับว่ารถบดของเรานี่จะโหดขนาดไหนอ่ะขอขับหน่อยละกัน เป็นไงเอ่ย โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้โหรถบดของเรา ล้อที่เต็มไปด้วยนี่เลยครับทุกคนกรงเล็บหรือว่าลวดหนามหนามแล้วเนี่ยน้ำแหลมนะทุกคนมา3 2 1ไปเลยวิ่งชนตูมเอ้ยติดเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหทุกคนมันไม่เป็นไรเลยครับไอตัวนี่ ตัวต่อมาเลยอะไงวันนี้ได้ไหมแค่นั้นมาเลยฉันพร้อมนี่รับแรงกระแทกโอ้โหเลือดติดเอ้ยเอ้ยล้อตูมเฮ้ยล้อติดเลยนะทุกคน โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ ต่อมานะครับก็จะเป็นไอ้เจ้า dogday dogday เอารถไปกินวิ่งชนตูมโอ้ยเฮ้ย dogday dogday รอดไหมเอ่ย dogday ไม่รอดนะครับโอ้โห dogday ตายไปเลย มาตัวต่อมาก็จะเป็นไอ้เจ้าฮักกี้นะครับทุกคน โอเค ถอยก่อนถอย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 เฮ้ยเดี๋ยวนะหมุนหมุนรถหมุนรถหมุนรถหมุนโอเค3 2 1ไป ตูมโอ้โห ฮักกี้ก็ไม่รอดนะครับ รถโคตรแรงเลยขอวิ่งชนอันนี้อีกรอบหนึ่งหน่อย catnap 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 ตูมตูมเอ้ยอุ้ยทำไมตัวนี้เลือดเยอะนะครับเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายเฉยเลยโอ้โหโหดเกิน เดี๋ยวจะเพิ่งไปจิ๊บลงก่อนลงก่อนลงก่อนหมุนรถหมุนรถหมุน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  วิธีหมุนแบบรวดเร็วนะครับเฮ้ยรถเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับโอเคมา ตัวต่อมาก็คือไอ้เจ้า มิดดีไลท์มิดดีไลท์ขอพุ่งชนหน่อยตู้มโอ้โหเรียบร้อยนะครับมิดดีไลท์ของเราก็ไม่รอดนะครับทุกคนอ่ะตัวต่อมาตัวต่อมาใครเอ่ยใครเอ่ยใครไม่รู้แหละวิ่งชนไปก่อนตู้มเฮ้ยโอ้โห มอมมี่หลังแรกของเราโอ้โหคุณแม่ขายาวหายไปแล้วนางตัวต่อมาก็จะเป็นไอ้หนอนฮักกี้นี่แหละ ตูมโอ้โหฉันบอกเลยว่ารถของแกกระจอกมากเลยเฮ้ยไอตัวนี้เลือดเยอะนะครับทุกคนอ่ะงั้นเอาเป็นไอตัวนี้หน่อย ตูมไอตัวไหนวะเนี่ยนี่แน่ชนหมดเลย <laughs> ชนหมดเลยนะครับ โอ้โหรถของเราโคตรโหดเฮ้ยแต่ก็ยังเหลือไอตัว smiling critters นี่เป็นไงฮักกี้วิ่งชนต่อมาเลยต่อมาก็จะเป็น catnap catnap ตูมนี่เป็นไงล่ะ catnap ยังเหลือไอ้เจ้าหนอนฮักกี้ ตูมนี่วิ่งชนอุ้ยติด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 โอ้โห รถเราโคตรแรงเลยนะครับทุกคน ตัวต่อมาก็เป็นไอ้ตัวนี้หน่อยขอเหยียบหน่อยไอ้ตัวเล็กนี่ smiling critters ตัวเล็กเอ้ยไม่โดนเอ้ยไม่โดนตูมไอ้ตัวใหญ่นี่แหละถ้าไม่โดนอ่ะ เหยียบเหยียบเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยจึ๊บโดนไหมน่าจะโดนนะครับทุกคน โดนไหมโดนไหมไม่โดนเฉยเลยโอ้โหตัวเล็กเกินอ่ะขอวิ่งชนไอตัวหนอนฮักกี้หน่อย ตูมในเอ้ยไอตัวนี้ทำไมมันอึดจังวันนี้โอ้ยชน 2-3 รอบแล้วก็ยังไม่เป็นไรนะครับโอ้โหแต่ว่าแกงของ catnap หายไปแล้วตูมในหายไปอีกหนึ่งต่อมาก็ไปแกะตูมในนิดนึงนิดนึงนิดนึงเฮ้ยนิดนึงนะครับทุกคนมันจะตายแล้ว มาเจอ รถบดหน่อยตูมไอ้โดนไหมน่าจะไม่โดนนะครับทุกคนใช่ไหมไม่โดนจริงด้วยโอ้ยไม่โดน3 2 1ตูมไปใจเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโดนไหมโดนไหม เรียบร้อย ไม่มีตัวไหนรอดเลยโอ้โห รถเราโคตรแรงนะครับนี่รถบดของเราเอ้ยมีตัวเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โห ผู้ที่ควบคุมแน่เลย และนี่ก็คือแก๊งของ smiling critters นะครับทุกคนได้อยู่ตรงนี้เพียบเลย มาผมก็จะขี่รถบนสะพานลอยนี่แหละวิ่งชนมันเลย ขอขึ้นรถก่อนนะครับทุกคนพร้อมแล้วเป็นไงล่ะงั้นไปเลยขอวิ่งชนหน่อยละกันไอ้พวกตัวเล็กจะมีตัวไหนที่สามารถรอดจากรถบดเราบ้างตูมเอ้ย โอ้ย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 กระตุกเลยนะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยกระตุกเลยโอ้ยมันยังลอยกันอยู่ติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่วิ่งชนวิ่งชนนี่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  เป็นไงล่ะไอ้พวกตัวเล็กตุ้ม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 โอ้โห รถบดเราบดอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับอ่ะตัวต่อมานี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสะพานโอ้ยนั่นหลอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย รถตกสะพานโอ้ยไอ้พวกนั้นก็ยังอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ารถของเรามันตกสะพานโอ้โหนี่ยังเหลือเพียบเลยนะครับมาเดี๋ยวขอเพิ่มใหม่ไม่เป็นไร เราสามารถเพิ่มรถของเราได้เลยแฮะอะเติบ เราไม่ยอมหรอกมา ขับต่อไปเลยพุ่งชนแบบว่าเต็ม speed ตูมตูมตีไงเป็นไงเป็นไงบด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 ขอบดหน่อยบดบดนี่แน่นี่แน่บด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 โอ้โหโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยตกสไปอีกนะครับทุกคน โอ้ยแต่ก็ยังได้อยู่นะครับโอ้โหแต่ว่ามันอยู่ด้านบนนะครับทุกคนเอ้ยเขาเอานิวเคลียร์ยิงก่อนละกันอ่ะมาแฮ่ RPG ของฉันยิงตูมโอ้ โคตรแรงโอ้โหสะพานพังเลยนะครับทุกคนโอ้โหนู่นเลยนะครับโอ้ my god แล้วรถของเราล่ะโอ้รถไปอยู่นู่นเลยสะพานเฮ้ยสะพานไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้โอ้โหโคตรแรงเลยนะครับทุกคนเอาออกก่อนออกก่อน มารอบนี้ผมจะขอขี่รถแบบว่าให้พวก catnap มันไล่ตามผมหน่อยสิจะเป็นแบบไหนเอ่ย ให้มันไล่ตามเรานะครับคลิปรถเราอยู่นี่ แล้วก็ขอเพิ่มกองทัพของ catnap หน่อยละกันนะครับทุกคนเอาเป็นร่างที่วิ่งเร็วๆนะครับก็ร่างสีม่วงเลยนะครับ นี่เลยนะฮะอ่ะ ชึบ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 มาพร้อมชึบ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 โอเค พร้อมวิ่งชนพวกมันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวตั้งค่าให้มันวิ่งไล่ผมหรือยังโอเคพร้อมแล้วตอนนี้ขึ้นรถก่อนเขาขึ้นรถก่อน ชึบชึบขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนด่ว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 น พร้อมที่จะวิ่งชนมันนะครับทุกคนมันวิ่งใส่เราเราก็วิ่งใส่มันไปเลยมา เอียกพร้อมแล้ว มาเลยมาดิมาดิไอพวก catnap อยู่ไหนมาดิมองเห็นไหมเนี่ยแกกลัวไหมเอ้ยมาเจอแล้วมาเจอแล้วมาเจอแล้วมาดิมาดิมาดิตูมนี่มาดิมาดิ รอบนี้สู้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงมาดิ อุ้ยทุกคนแต่ว่าที่เหลือมันเหมือนว่ามันไม่เห็นเราแล้วเนี่ย ตูมไม่เอ้ยเดี๋ยวมาเหยียบว่าถอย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 เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะทุกคนมันไม่กล้าขึ้นเราหรอเนี่ยมันไม่กล้าขึ้นเราของฉันเหรอ ตูมไม่มาดิ ตูมไม่แน่นี่แน่ เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันไม่วิ่งไล่ผมเลยครับทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะลงรถเลยเอามาเจอแล้วเจอแล้วขึ้นรถขึ้นรถอยู่ในรถอยู่ในรถเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยมาเจอแล้วโอ้ยนึกว่ามันจะไม่เจอเรานะครับไม่เห็นมันวิ่งไล่อะโถเอ้ยไอพวกแมวผีอยู่ไหนล่ะรถเราอยู่นี่ครับทุกคนโอ้โหใจเย็นเพื่อนขอขับรถก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นขึ้นรถขึ้นรถด่วนด่วนด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เพียบเลยนะครับเดี๋ยวต้องขอขับรถต้องเพิ่มรถใหม่แล้วแหละรถของเราเต็มไปด้วย catnap นะครับเฮ้ยมานี่ละมานี่ละมานี่ละโอเคขอไปขึ้นรถก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งมา catnap ขอขึ้นรถก่อนใจเย็นเพื่อน ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถด่วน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 อ้าวมาดิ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 ขอวิ่งชนเลยมาดิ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 ไปไหนไปไหนตูมติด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  ไม่น่าไหวนะครับทุกคนโอ้ยถ้ามันวิ่งไล่เราไม่ไหวนะครับ งั้นเราจะต้องขับรถชนมันอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมันยังไม่เจอผมมันยังไม่เจอผมเพิ่มรถเพิ่มรถด่วนด่วนด่วน จืบจืบโอเค ขึ้นรถก่อนจืบมาดิมาเลยครับรถคันที่สองของเรามาดิ catnap มาเลยมาดิมาดิ ติดอีกแล้วเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเอ้ย ฉันบอกแล้วว่าจะมาเก่งกับฉันเว้ย โอ้ยรถสองคันของเราแล้วอ่ะมารอบนี้ผมจะขอวิ่งชนมันให้หมดเลยนะครับทุกคนกับไอ้พวก catnap ไอ้พวกในอ่ะขึ้นรถขึ้นรถจืบ ไปขอวิ่งไล่เก็บหน่อยเฮ้ยมันไส้ไปแล้ว catnap เอาไปกินตูเบอร์มาดิมาดิ เอาไปกิน ตูเมอมาดิ โอ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เราต้องจัดการมันด้วยวิธีนี้ครับทุกคนวิ่งตูม เป็นไงล่ะเจอล้อรถล้อบดล้อบดล้อหนามไม่แน่ไอตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับไอตัวนี้ไม่เป็นไรโอ้ไอตัวนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวพร้อมไปเลย ตูม เร่งเครื่องตูมเร่งเครื่องโอ้โห ได้อยู่ เร่งเครื่อง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอเร่งเครื่องใส่ซะเลย โอ้โหเราคนแรงมาขอเร่งเครื่องหน่อย ไปเลยเร่งเครื่องเร่งเครื่องเต็มกำลังเร่งเครื่องเต็มกำลัง ตูมโอ้ติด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 โอ้ติดติดโอ้ทุกคนติดเลยนะครับอ่ะออกก่อนออกก่อนเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่3 2 1ไปเลยแต่ว่ามันติดรถเรานะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยออกก่อนออกก่อน เฮ้ยมันติดรถเรา ย้ายหน่อยคันนี้งั้นก็เราก็ขับคันนี้เลยดีกว่าถ้างั้นชึบไปเลยครับ เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยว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 โอเคโอเค อ่ะมาขอพุ่งชนไปเลยเอาไม่ตรงไม่ตรงโอ้ยไม่ตรงโอ้ยเฉียดเจียว เบรกเอียกเบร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 กโอ้โหเบรกโคตรแรงนะครับเบรกระบบเบรกของเราตรงไหมตรงไหมตรงไหมตรง speed เลยถ้าตรง speed เลย ตรงตรงตรงเก็บสอง มาดิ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  ตุ้มตุ้มตุ้มนี่เก็บสองแล้วก็อีกหนึ่งตัวนี่นะ ไปไงล่ะอ่ะมาแล้วจริงก็วิ่งไล่มาเลยมาพร้อมแล้วพร้อมที่จะโดนวิ่งไล่ละอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอมาดิมาดิเอ้ยบิ๊กชนไม่ตรงโอ้ยเมื่อกี้บิ๊กชนเฉียงออกข้างนะครับมันดึงเราออกไปจากการเลยโอ้โหไอ้ catnap เฮ้ย ขอขึ้นรถก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันเจอแล้วเจอแล้วเจอเฮ้ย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 ด่วนด่วนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน มองไม่เห็นเลยครับทุกคนมันน่าจะวิ่งไล่เราอยู่นะครับเขาขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนขี่ไปก่อนแล้วก็เลี้ยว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 อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหมองไม่เห็นเลยนะครับอยู่ด้านหลังเรานี่แหละ อะไรล่ะเพื่อนอยู่ไหนเอ้ยโอ้ยโดนลากไปอีกแล้วโอ้โหไม่รอดอีกแล้วนะครับอ่ะงั้นขอแบบว่าขอจัดการไปเลยแล้วกันนะครับอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นู่นนะครับหนึ่งตัวพอดีเลยนะครับอ่ะให้มันหยุดก่อน เดี๋ยวเราขึ้นรถเติบขึ้นรถขึ้นรถขับรถขับรถขับรถจึ๊บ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 ขับรถขับรถหน่อยเอา ขับรถจึ๊บมา ขอเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เขาวิ่งชนหน่อยละกันชนโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะครับ เบรกก่อนเอียกลากล้อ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 หยุดเลย เอามา ขอหมุนหน่อยจุ๊บจุ๊บโอ้ใจะเย็นเพื่อนโอ้โอ้ยเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพังรถเรายิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มาขอไปเลยมาขอปิดฉากสวยๆโดยการที่ไม่ชนตู้มเอ๊ะเอ๊ะโอ้ไอตัวนี้ ไปเลย เรียบร้อยนะครับไม่มีตัวรอดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอจัดการเรื่องของตัวเองก่อนได้เวลาเก็บรถของตัวเองเก็บรถตู้ บุ้ม โอ้โห โคตรแรงโอ้ทุกคนผมกระเด็นเลยเฮ้ยโอ้อย่างแรงเลยนะครับทุกคนอ่ะโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย